สวัสดีครับ ผมชื่อนายอานนท์ต่ำกระโทกครับ จบหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล รุ่นที่ เก้า ครับ ปัจจุบันนะครับทำงานอยู่ที่หอผู้ป่วยศัลยกรรมอุบัติเหตุระบบประสาทครับ ก็จะเป็นการดูแลผู้ป่วยที่บาดเจ็บเกี่ยวกับศีรษะนะครับ รับคนไข้ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุทางสมองทุกกรณีครับที่เป็นเพศชายนะครับ ก็ลักษณะงานของผมนะครับ ก็จะเป็นการดูแลคนไข้ที่ได้รับอุบัติเหตุ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บทางด้านสมองนะครับ ส่วนลักษณะงานก็จะเป็นการให้การพยาบาลทางด้านจิตใจ แล้วก็ฉีดยาทำแผลนะครับ ให้คนไข้สุขสบายมากขึ้นนะครับ ก็ความภาคภูมิใจอย่างแรกนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่เสียสละนะครับ แล้วก็ได้ทำตามความฝันของแม่ด้วยครับ ก็คุณแม่อยากให้เป็นพยาบาลก็ ก็ก็ก็ถือว่าตอบโจทย์อีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นวิชาชีพที่ดี แล้วก็มีงานรองรับที่แน่นอนครับ วีรกรรมสมัยเรียนถ้าจำได้เด็ดๆก็คือว่าตอนที่เข้ามหาลัยตอนแรกใช่ไหมครับ ก็จะมีการรับน้องแล้วก็บังคับให้ น้องปีหนึ่งทุกคนเนี่ยซ้อมเชียร์เข้าเชียร์ใช่ไหมครับ ผมก็ ไม่อยากเป็นที่ต้องไปซ้อมโค้ชตบมือ ไม่อยากที่จะไปเป็นเป็นกองเชียร์ที่นั่งบนสแตนที่มันจะเหนื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยผมก็หนีไม่เคยเข้าซ้อมเลย สรุปว่าสิ่งที่เด็ดกว่านั้นก็คือว่าพี่ๆเขาจับให้มาเป็น ผู้นำเชียร์ลีดเดอร์ของคณะครับ ก็เลยก็เลยคิดว่าทุกข์แล้วก็เศร้าหนักกว่าเดิมก็ก็อันนี้คือวีรกรรมที่ผมไม่ ไม่ชอบเลยครับ สำหรับความรู้สึกที่มีต่อคณะพยาบาลมวงนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตมหาลัยที่ดีนะครับ ก็เข้าไปแล้วก็อบอุ่นนะครับ ก็มีอาจารย์พ่ออาจารย์แม่นะครับ ดูแลเราก็อย่างดี แล้วก็เราก็ได้ร่ำเรียนวิชามาก็ถือว่าได้ได้ใช้จริงนะครับ อาจารย์ที่นั่นนะครับ ก็ดูแลเราดีครับ ประคบประหงม อย่างดี <laughs> ก็ ก็ดูแลช่วยเหลือแล้วก็ ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ให้เราได้เป็น พยาบาลวิชาชีพจนถึงวันนี้ครับ ก็ฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับที่กำลัง เข้าเรียนที่คณะพยาบาลมวงของเรานะครับก็ให้ตั้งใจเรียนแล้วก็หมั่นฝึกฝนหมั่นเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์นะครับที่อาจารย์ของเราได้สอนมานะครับ ก็เราได้นำมาใช้อย่างแน่นอนครับในการปฏิบัติงานจริงนะครับแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆในการที่ตั้งใจเรียน แล้วก็ ก็ให้ทุกคนนะครับมุ่งมั่นตั้งใจเรียนขอให้จบตามหลักสูตรสี่ปีอย่างที่ทุกคนหวังไว้นะครับ ก็อยากเชิญชวนน้องๆนะครับที่กำลัง กำลังจะจบม หก นะครับแล้วก็สนใจสถานที่จะศึกษาต่อนะครับก็เป็นมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลคณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับที่จะให้น้องๆมาเข้าศึกษาแล้วก็จบไปมีงานทำมีใบรับรองอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อาจารย์ของเราอ่ะดูแลอย่างดีแล้วก็แสนอบอุ่นนะครับ แล้วก็เชื่อว่าถ้าเราจบจากมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลออกไปแล้วจะก้าวไป สู่อาชีพพยาบาลวิชาชีพได้อย่างเต็มภาคภูมิอย่างแน่นอนครับ